มีคนเคยถามฉันว่า ทำไมเธอถึงยอมทนอยู่กับความรักที่ทำให้ร้องไห้ทุกคืน ฉันตอบไม่ออก ไม่ใช่เพราะไม่รู้คำตอบ แต่เพราะคำตอบมันเจ็บเกินกว่าจะพูดออกมา บางที เราก็ไม่ได้โง่ ไม่ได้อ่อนแอ เราแค่หวัง หวังว่าวันหนึ่งเขาจะเปลี่ยน
他的心跳
หวังว่าวันหนึ่งความรักจะดีขึ้น
很远，
หวังว่าวันหนึ่งความพยายามของเราจะมีค่า
渺小的你嫁了声线，
ฉันเคยเชื่อว่า
他胸襟仿似冰雪。
ถ้าเรารักมากพอ อดทนมากพอ ทุกอย่างจะดีเอง
委屈的你
แต่ไม่มีใครบอกฉันเลยว่า
说着，他已缺少新鲜，
ความรักที่ต้องแลกด้วยน้ำตา
仍存着幸福的
ไม่ใช่ความรักที่ควรเก็บไว้
片段，能为了他再数十年，
ฉันจำคืนหนึ่งได้ดี คืนที่ฉันนั่งอยู่คนเดียวในห้อง
他不懂。
ไฟดวงเล็กๆส่องแสงสลัว โทรศัพท์เงียบสนิท ทั้งที่หัวใจฉันดังจนแทบแตก ฉันถามตัวเองเบาๆว่า นี่เรากำลังรัก หรือกำลังทำร้ายตัวเองกันแน่
爱的模样
คำถามนั้นไม่ต้องการคำตอบจากใคร
是不慌。
เพราะหัวใจฉันรู้ดีอยู่แล้ว
ความรักไม่ควรทำให้เรารู้สึกไร้ค่า ไม่ควรทำให้เราต้องขอเศษเวลาจากใคร
我以为
ไม่ควรทำให้เราต้องพิสูจน์ว่าควรถูกรัก
遇见你，
แต่ฉันก็ยังอยู่ เพราะฉันกลัว กลัวการไม่มีใคร กลัวความว่างเปล่า กลัวการเริ่มต้นใหม่ จนลืมไปว่า
他的心跳
การอยู่กับความทุกข์ก็เป็นความกลัวรูปแบบหนึ่ง
很远，渺小的你
วันหนึ่งฉันได้ยินประโยคหนึ่ง
嫁了声线，
มันไม่ดังไม่สวยหรู
他胸襟仿似冰雪。
แต่มันกระแทกใจฉันอย่างแรง
委屈的你
ถ้าความรักทำให้เธอไม่เป็นตัวเอง
说着，他已缺少新鲜，
เธอไม่จำเป็นต้องรักมัน
仍存着幸福的片段，
ฉันนั่งเงียบอยู่นาน
能为了他再数十年，他不懂。
นานมาก เหมือนหัวใจกำลังทบทวนทุกอย่างที่ผ่านมา ฉันนึกถึงตัวเองในวันที่ยังยิ้มง่าย วันที่ยังหัวเราะดัง วันที่ไม่ต้องคอยระแวง วันที่ไม่ต้องกลัวคำพูดหรือความเงียบของใคร และฉันก็ถามตัวเองอีกครั้ง เราหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่
不忘。
การรักตัวเองไม่ใช่การเห็นแก่ตัว
你和我说，
ไม่ใช่การหนีความรัก แต่คือการซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง
爱不会抽屉。我以为
มันคือการยอมรับว่า
完成自能再次
เราเจ็บ เราเหนื่อย
遇见你，
เราไม่ไหวแล้ว
却不忍
มันคือการกล้ายอมรับว่า
错烟火相离战。
บางความความรักต่อให้พยายามแค่ไหน มันก็ไม่ใช่ และนั่นไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือความกล้าหาญ วันที่ฉันเลือกเดินออกมา ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีใครชมว่าเก่ง
他的心跳离很远，
หัวใจที่สั่นๆ แต่ฉันไม่เสียใจ
渺小的你
เพราะเป็นครั้งแรกในรอบนานที่ฉันเลือกตัวเอง
隔了声线，他胸襟仿似冰雪，
ฉันเริ่มเรียนรู้การอยู่คนเดียว เรียนรู้การกินข้าวคนเดียว
委屈的你
นอนหลับโดยไม่รอข้อความ
说着，他已缺少新鲜，
ยิ้มให้ตัวเองในกระจก
仍存着幸福的
มันไม่ง่าย
片段，
บางคืนยังร้องไห้
能为了他再数十年，
บางวันยังคิดถึง แต่ฉันไม่กลับไป
他不懂。
เพราะฉันรู้แล้วว่า ความคิดถึงไม่ควรมีพลังมากกว่าความเจ็บ การรักตัวเองไม่ใช่การปิดประตูหัวใจ แต่คือการตั้งเงื่อนไขให้ความรักครั้งต่อไป ฉันไม่ต้องการความรักที่หวือหวา ไม่ต้องการคำพูดสวยหรู ฉันแค่ต้องการความรักที่ไม่ทำให้ฉันต้องหายไป ความรักที่ฟัง ความรักที่เห็นค่า ความรักที่ไม่ทำให้ฉันรู้สึกโดดเดี่ยว
他的心跳
ทั้งที่มีใครอยู่ข้าง
离很远，
ๆ วันนี้ถ้าคุณกำลังอ่านเรื่องนี้อยู่
渺小的你隔了声线，
และหัวใจคุณกำลังเหนื่อย
他胸襟仿似冰雪，
ฉันอยากให้คุณรู้ไว้ว่า คุณไม่ผิด
委屈的你
คุณไม่อ่อนแอ
说着，
และคุณไม่จำเป็นต้องทน
他已缺少新鲜，仍存着幸福的
ถ้าความรักทำให้คุณทุกข์
片段，
คุณมีสิทธิ์ไม่รัก
能为了他再数十年，
ถ้าความรักทำให้คุณร้องไห้บ่อยกว่ายิ้ม
他不懂。
คุณมีสิทธิ์เดินออกมา และถ้าวันนี้สิ่งเดียวที่คุณทำได้คือการกอดตัวเองให้แน่นขึ้นอีกนิด
นั่นก็เพียงพอแล้ว เพราะก่อนจะรักใคร ขอให้คุณรักตัวเองให้มากพอ มากพอ
เพราะก่อนจะรักใคร ขอให้คุณรักตัวเองให้มากพอ มากพอที่จะไม่ยอมแลกหัวใจ กับความรักที่ทำร้ายคุณอีก และความรักที่ว่านั้น บางทีมันไม่ได้มาในรูปแบบของคำหยาบ ไม่ได้มาในรูปแบบของการทำร้ายชัดเจน แต่มันมาแบบเงียบๆ มาในรูปของการละเลย
他的心跳
การไม่ใส่ใจ
离很远，
การปล่อยให้คุณรอ
渺小的你
การทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมากเกินไป
隔了声线，
มากเกินไปที่อยากคุย
他胸襟仿似冰雪，
มากเกินไปที่อยากเจอ มากเกินไปที่อยากชัดเจน
委屈的你，试着
ทั้งที่ความจริงแล้ว
他一曲小新鲜，
คุณไม่ได้มากเกินไป
迎转着幸福的
คุณแค่ต้องการความรักที่มั่นคง
片段，能为了他再数十年，
มีหลายครั้งที่เราพยายามลดตัวเองลง
他不懂事。
พูดให้น้อยลง ถามให้น้อยลง เรียกร้องให้น้อยลง เพียงเพื่อจะได้ไม่ถูกมองว่าน่ารำคาญ แต่รู้ไหม ความรักที่ทำให้คุณต้องลดตัวเอง
你和我说，
ไม่ใช่ความรักที่ควรอยู่ด้วย
爱的模样
คุณไม่ควรต้องหายไปเพื่อให้ใครสักคนอยู่สบายใจ
该是不慌
บางคนบอกว่า
不忙。
ก็เขาไม่ได้แย่ขนาดนั้น
你和我说，
ใช่ เขาอาจไม่ได้แย่ แต่ถ้าอยู่แล้วคุณไม่มีความสุข
爱不会抽屉。你说你不会像
นั่นก็เพียงพอแล้วที่จะเดินออกมา
他们
คุณไม่ต้องรอให้มันพังจนแหลกละเอียด
这样。
ไม่ต้องรอให้เขานอกใจ ไม่ต้องรอให้เขาพูดคำร้ายแรง แค่คุณรู้สึกว่าหัวใจคุณกำลังค่อยๆแตก นั่นก็สำคัญมากพอแล้ว การรักตัวเองคือการเชื่อในความรู้สึกของตัวเอง ถ้ามันเจ็บ
你和我说，
ก็ยอมรับว่าเจ็บ ถ้ามันเหนื่อย ก็ยอมรับว่าเหนื่อย
爱的模样。
ไม่ต้องฝืนว่าไหว ทั้งที่ข้างในกำลังร้องไห้ หลายคนกลัวการเริ่มต้นใหม่ กลัวการไม่มีใคร กลัวความเหงา แต่บางที ความเหงาที่ไม่มีใคร อาจเบากว่าความเหงาที่มีใคร แต่เขาไม่เคยอยู่ข้างคุณจริงๆ ความเหงาแบบหลัง มันเจ็บลึกกว่า เพราะคุณจะตั้งคำถามกับตัวเองตลอดว่า
他的心跳
不忙。
很远，
เรายังสำคัญอยู่ไหม และไม่มีใคร
渺小的你
ควรต้องใช้ชีวิตด้วยคำถามแบบนั้นทุกวัน
隔了声线，他胸襟仿似冰雪。
เมื่อคุณเริ่มรักตัวเองมากพอ คุณจะเริ่มตั้งขอบเขต
委屈的
คุณจะรู้ว่า
你，试着
คำพูดแบบไหนที่คุณไม่ควรยอมรับ
他一曲小新鲜，
การกระทำแบบไหนที่คุณไม่ควรทน
迎转着幸福的片段，
คุณจะไม่รีบตอบข้อความใคร
能为了他再数十年，
เพียงเพราะกลัวเขาหายไป
他不懂事。
คุณจะไม่ยอมให้ใครเข้ามา แล้วทำให้โลกของคุณหมุนรอบเขาเพียงคนเดียวอีกต่อไป คุณจะยังมีชีวิตของคุณ ความฝันของคุณ เพื่อนของคุณ งานของคุณ
你和我说，
และความสุขของคุณ จะไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครคนเดียวอีกต่อไป
爱的模样。
การรักตัวเองไม่ได้แปลว่าปิดกั้นหัวใจ แต่แปลว่า ถ้าใครจะเข้ามา เขาต้องเข้ามาในพื้นที่ที่คุณดูแลไว้อย่างดีแล้ว เขาต้องเคารพมัน เขาต้องไม่เหยียบย่ำมัน คุณมีสิทธิ์เลือกคนที่ชัดเจน เลือกคนที่สม่ำเสมอ เลือกคนที่ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย คุณไม่ต้องพิสูจน์ว่าคุณดีพอ เพราะคนที่เห็นค่าคุณจริงๆ จะไม่ทำให้คุณสงสัยในตัวเองเลย และถ้าวันหนึ่ง คุณต้องเดินออกมาจากความรักอีกครั้ง อย่ามองว่ามันคือความล้มเหลว มองว่ามันคือการปกป้องหัวใจตัวเอง เพราะหัวใจของคุณไม่ใช่ของทดลอง ไม่ใช่สนามฝึกอารมณ์ของใคร มันคือสิ่งล้ำค่าที่ควรถูกดูแลอย่างอ่อนโยน จำวันที่คุณเคยยิ้มได้ง่ายๆไหม จำวันที่คุณเคยมีความสุขโดยไม่ต้องรอใครไหม ยังเป็นคนนั้นอยู่ คุณแค่หลงทางไปชั่วคราว และตอนนี้คุณกำลังเดินกลับมา ถ้าวันนี้คุณยังรักเขาอยู่ก็ไม่เป็นไร ความรู้สึกไม่ได้หายไปในคืนเดียว แต่ขอให้คุณเริ่มรักตัวเองไปพร้อมๆกัน ค่อยๆดูแลตัวเอง ค่อยๆสร้างคุณค่าของตัวเองกลับมา แล้ววันหนึ่ง คุณจะรู้เองว่า ความรักแบบไหนที่คุณไม่ควรยอมรับอีกต่อไป เพราะเมื่อคุณรักตัวเองมากพอ คุณจะไม่วิ่งตามใครที่ไม่เคยวิ่งมาหาคุณ คุณจะไม่ยอมแลกความสงบในใจกับความตื่นเต้นชั่วคราว และคุณจะไม่ยอมลดคุณค่าของตัวเอง เพื่อให้ใครสักคนเลือกคุณ สุดท้ายนี้ ถ้าคุณกำลังเจ็บ ขอให้คุณอ่อนโยนกับตัวเอง ถ้าคุณกำลังลังเล ขอให้คุณฟังเสียงหัวใจตัวเอง และถ้าคุณกำลังจะเดินออกมา ขอให้คุณภูมิใจในความกล้าของตัวเอง เพราะก่อนจะรักใคร ขอให้คุณรักตัวเองให้มากพอ มากพอที่จะไม่ยอมแลกหัวใจกับความรักที่ทำร้ายคุณอีก และมากพอที่จะเลือกความรักที่ทำให้คุณยิ้มได้จริงๆ
บางครั้งการรักตัวเองไม่ใช่การพูดกับตัวเองว่าฉันเก่ง แต่คือการยอมรับว่าวันนี้ฉันอ่อนแอได้ คุณไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลา ไม่ต้องตอบทุกคำถามให้ได้ ไม่ต้องรีบหายจากความเสียใจ หัวใจคนเราไม่ได้มีกำหนดเวลาฟื้นฟู บางคนใช้เวลาเป็นเดือน บางคนใช้เวลาเป็นปี และนั่นไม่ใช่ความล้มเหลว แต่นั่นคือกระบวนการของการเยียวยา คุณรู้ไหม ความรักที่ดีจะไม่ทำให้คุณต้องตั้งคำถามกับคุณค่าของตัวเองบ่อยๆ มันจะไม่ทำให้คุณต้องพยายามมากกว่าปกติ เพื่อให้เขายังอยู่ มันจะไม่ทำให้คุณต้องแข่งขันกับความเงียบ หรือเดาใจอีกฝ่ายตลอดเวลา ความรักที่ดีจะทำให้คุณรู้สึกว่า ฉันเป็นแบบนี้ก็พอแล้ว ถ้าวันหนึ่งมีคนเข้ามาในชีวิตคุณอีก อย่ารีบเททั้งหัวใจ เพียงเพราะเขาแตกต่างจากคนเก่า ให้เวลากับการดูว่าเขาสม่ำเสมอไหม เขาเคารพขอบเขตคุณไหม เขาฟังคุณจริง ๆ หรือแค่รอพูด
ความสม่ำเสมอสำคัญกว่าคำหวาน การกระทำสำคัญกว่าสถานะ และความสบายใจสำคัญกว่าความตื่นเต้น จำไว้นะ คนที่ใช่จะไม่ทำให้คุณเหนื่อยเกินไป เขาอาจไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่อย่างน้อยเขาจะพยายามเข้าใจ และที่สำคัญเขาจะไม่ทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยว ทั้งที่กำลังคบกันอยู่ ระหว่างที่คุณยังไม่มีใคร อย่ามองว่ามันคือช่องว่าง มองว่ามันคือช่วงเวลาที่คุณกำลังสร้างตัวเอง สร้างความมั่นคง สร้างความสุข สร้างโลกของคุณให้แข็งแรงพอ จนวันหนึ่ง ใครก็ตามที่เข้ามา จะไม่สามารถทำให้โลกนั้นพังลงง่ายๆ คุณไม่ต้องรีบมีความรักเพื่อพิสูจน์ว่าคุณมีค่า คุณมีค่าอยู่แล้ว ตั้งแต่วันที่คุณยังหายใจ คุณไม่ต้องมีใครมายืนยันว่าคุณน่ารักพอ เพราะคุณควรรักตัวเอง โดยไม่ต้องมีเงื่อนไข ถ้าวันไหนความทรงจำเก่าๆกลับมา อย่าโทษตัวเองว่าทำไมยังคิดถึง ความคิดถึงไม่ใช่ความอ่อนแอ มันคือหลักฐานว่า ครั้งหนึ่ง คุณเคยรักอย่างเต็มที่ และนั่นเป็นสิ่งที่สวยงาม แต่อย่าปล่อยให้ความทรงจำพาคุณกลับไปในที่ที่เคยทำร้ายคุณ คิดถึงได้ แต่ไม่จำเป็นต้องกลับไป ลองถามตัวเองเบาๆวันนี้ ถ้าเพื่อนสนิทของคุณกำลังอยู่ในความรักแบบที่คุณเคยอยู่ คุณจะบอกเขาให้ทนไหม หรือคุณจะบอกเขาให้เลือกตัวเอง ทำไมคำแนะนำที่คุณให้คนอื่นได้ คุณถึงไม่ยอมให้ตัวเองบ้าง รักตัวเองคือการปกป้องตัวเอง คือการไม่ยอมให้ใครเข้ามา แล้วสั่นคลอนคุณค่าที่คุณสร้างมาทั้งชีวิต คือการกล้าพอที่จะพูดว่า แบบนี้ฉันไม่โอเค โดยไม่ต้องกลัวว่าเขาจะจากไป เพราะถ้าแค่คุณตั้งขอบเขต แล้วเขาเลือกเดินออกไป นั่นแปลว่า เขาไม่เคยตั้งใจจะอยู่ในแบบที่คุณต้องการอยู่แล้ว ชีวิตไม่ได้มีแค่ความรักแบบคู่
ยังมีความรักจากเพื่อน จากครอบครัว จากงานที่คุณภูมิใจ จากความฝันที่คุณกำลังทำ และที่สำคัญที่สุดคือความรักจากตัวคุณเอง ความรักแบบนั้นจะไม่ทิ้งคุณไปไหน วันหนึ่ง คุณจะขอบคุณตัวเองที่เคยกล้าพอจะเดินออกมา
你和我说，
ที่เคยร้องไห้ ที่เคยเสียใจ
爱的模样
เพราะมันทำให้คุณโตขึ้น
应该是不慌
ทำให้คุณรู้ว่า คุณไม่ควรยอมรับอะไรที่ต่ำกว่ามาตรฐานของหัวใจคุณอีก
不忙啊。你和我说，
และเมื่อวันนั้นมาถึง
爱不会抽屉。
คุณจะไม่ต้องพยายามมาก คุณจะไม่ต้องฝืน
你说你不会像
คุณจะรักแบบนิ่ง ๆมั่นคง
他们
และสบายใจ
这样，
ไม่ใช่รักแบบหวาดระแวง
这样让我苍茫，这样让我慌张，
ไม่ใช่รักแบบกลัวเสีย แต่รักแบบที่
这样让我伤心，这样让我沮丧。
ถ้าอยู่ก็มีความสุข ถ้าไปก็ยังเคารพตัวเอง
你说不会这样，
ก่อนจะรักใคร
让我看到
ขอให้คุณรักตัวเองให้เต็มหัวใจ
自己哭的模样。
ดูแลตัวเองให้ดี
这样让我自由，
โอบกอดตัวเองในวันที่อ่อนแอ
这样不声不响，
ให้กำลังใจตัวเองในวันที่เหนื่อย
这样让我漫无目的的恋上。
เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่จะอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
记得你说不会
ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ก็คือตัวคุณเอง
这样。
และคุณสมควรได้รับความรักจากตัวเองมากที่สุดเสมอ แต่รักแบบที่ ถ้าอยู่ก็มีความสุข ถ้าไปก็ยังเคารพตัวเอง ก่อนจะรักใคร ขอให้คุณรักตัวเองให้เต็มหัวใจ ดูแลตัวเองให้ดี
你和我说。